ตอนนี้จะทำขนมหวานกินนะคะ วันนี้วันหยุด ไม่มีตลาดกำลังนึ่งฟักทอง เขาจะทำหวานอะไรคะวันนี้
บัวลอยดอกเดซี่ค่ะ
บัวลอยดอก
บัวลอยนะคะ
บัวลอยดอกเดซี่ดู ขั้นตอนของเขาหัดทำวันแรก
จะรอดหรือ
ตั้งจะสุก เนี่ย ไม่ได้ปอกเปียกแต่ล้างสะอาดแล้วใส่
ไม่ได้ปอกเปียก เปลือก
มือ
ยาไม่ติดบัวลอยเด้อรอซิม บัวลอย
วันนี้เฟฟเขาจะทำบัวลอย กดไลค์กดแชร์ช่องยายเพ็ญตลาดนัดเด้อ ขอกำลังใจด้วยจ้า
ไม่ไปฟอย
ขั้นตอนการผสมแป้ง
ไปย้อนลงน้ำอย่าให้มันน่ะ
ใส่ฟักทองนะคะ
แนวรู้หันไปเงยหนาบ่
แป้งก็ คันได้ทีแล้วจ้ะ อันนี้ก็ผสมกับ
อันนี้ก็จะเละเทะหน่อยนะคะเพราะว่าทำกินเอง
ดอกฟักทอง เพิ่งทำใหม่กำลังหัดทำ ตอนนี้ก็ปั้นเสร็จแล้วเด้อ รอต้มน้ำร้อน ใส่กะทิ ใส่น้ำตาลก็อร่อย ปืนเหมือนเดิมค่ะ ประหยัดแบบโบราณโบราณ
มันร้อยแล้วเนี่ย ให้มันลอยเดี๋ยวเต็มที่ก่อน
เนี่ย แล้วเราก็ได้บัวลอยดอกเดซี่หวานอร่อยค่ะ